อ้าว วันนี้นะ อาจารย์จะบอกว่าในฤกษ์งามยามดีที่ เป็นฤกษ์มหาเศรษฐีเนี่ย อาจารย์คิดว่าปลุกเสกวัตถุมงคลอะไรได้หลายอย่างเลย หลายอย่างมาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ไม่อยากพลาด คือการปลุกเสกวัตถุมงคลให้กับ คู่รัก ที่ มีแนวโน้มสูง ว่าจะเป็นคู่ที่ ผมว่ากันตามตรงนะ อาจจะมีปัญหาคาราคาซังกัน คือเวลาที่คนเนี่ย จะครองรักกัน ให้เจริญรุ่งเรืองได้เนี่ย เบื้องต้นอาจารย์คิดว่านะ มันต้องขจัดปัญหาที่มันจุกจิกคาราคาซังเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มันจบก่อน มันถึงจะคุยกันรู้เรื่องคุยกัน ได้แบบ สามัคคีกัน แล้วทีนี้มันถึงทำมาหากินกันได้แบบ สะดวก คล่องตัว อาจารย์เอางี้ดีกว่า อาจารย์มาไล่เรียง คู่รักที่ มักจะมีปัญหาบ่อยๆนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพวกเราไม่ใช่คู่รักดังที่อาจารย์พูดเนี่ยก็สอบถามมาหลังไมค์ได้นะ เออสามารถที่จะพิมพ์ถามอาจารย์มาได้ จะ คุยทางไลน์เนี่ย ก็จะ ตอบเป็นการส่วนตัวอาจารย์ยกตัวอย่างกันนะ คู่รักที่มีปัญหาบ่อยๆเลยนะ วันจันทร์ กับวันพฤหัสบดี พ่อแง่แม่งอนมากที่สุด คือวันจันทร์เนี่ย ก็เป็นคนที่น่ารักแหละ วันจันทร์นี่ชอบ take care ดูแลคนรักนะ แต่บางทีมันรู้สึกมากไปพฤหัสบดีเขารู้สึกเครียดเครียดกับการที่คนเกิดวันจันทร์เขา อะไรเดีย เขาคอยลงรายละเอียดมากเกินไปจนพฤหัสบดีบอกโอ้โห พฤหัสแบบอึดอัดใจเพราะพฤหัสเขาไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆเพราะเขาก็มีทิฏฐิของเขาเขาก็คิดว่าเขาก็ถูกอ่ะเขาก็คิดดีแล้วเขาก็ทำมาถูกต้องแล้วทำนองเนี้ย มันจึงเกิดความรู้สึกที่ว่า จันทร์กับพฤหัสบดีอยู่ด้วยกันนะ ชีวิตมันได้อะไรแบบครึ่งๆกลางๆทั้งคู่อ่ะคือ ได้อะไรก็ได้ไม่สุด ทำไมรู้สึกอีกคนนึงขัดใจตลอดเวลาเออ แต่ที่หนักกว่านั้นแล้วก็อาจารย์คิดว่า น่าเป็นห่วง คือในอาการคล้ายๆกันแต่ในดีกรีที่หนักกว่าก็คือ วันจันทร์กับวันเสาร์ พวกเรา ถ้าเกิดว่าคนรักนะมีใครเป็นอย่างนี้บ้างคนหนึ่งวันจันทร์คนหนึ่งวันเสาร์นะ จะรู้สึกรู้สึกบีบคั้นหัวใจกันมากเลย มีแนวโน้มสูงว่า วันจันทร์รู้สึกน้อยใจตลอดเวลาที่วันเสาร์เขาไม่แสดง ความรู้สึกว่า ไอ้ความรักคนเกิดวันจันทร์มันมีค่านะคุณเออ อย่าไปดูแคลนอย่าไปทำเป็นไม่สนใจ คือวันจันทร์น้อยใจใช่ไหม แต่ในมุมวันเสาร์นี่ไม่คิดอย่างนั้นวันเสาร์คิดว่า โอ้โห ทำไมเป็นภาระกับเราจังเลยอะในการที่คุณดูแลเราทำไมเราต้องเหนื่อยกับการที่คุณต้องดูแลเรา เราอยากอยู่เราเฉยๆแบบวันเสาร์เขาก็ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรชอบอยู่เฉยๆอย่างนี้ส่วนจันทร์กับอาทิตย์เนี่ย แค่อารมณ์ปรวนแปรทั้งคู่ <laughs> ปกติจันทร์กับจันทร์กับอาทิตย์นะ ถ้าต่างคนต่างอยู่นะ ก็อารมณ์ราบเรียบดีแต่พอมาอยู่ด้วยกันทำไมอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง จันทร์กับอังคารเงี้ยก็คนละขั้วเลยนะจันทร์เขาชอบสงบนิ่งเรียบร้อยทำอะไรแบบน่ารักเรียบๆแต่แต่อังคารเนี่ยชอบแบบทำอะไรมันๆ มันเลยดูเหมือนกับไปด้วยกันแล้วมัน ต่างคนต่างไปต่างคนต่างมาเอ๊ะแต่เป็นแฟนกันได้ยังไงทำนองเนี้ย อ่ะยกตัวอย่างต่อ อังคาร ที่มักจะมีปัญหามากๆนะ อังคารกับพฤหัส ดวงมันก็ไม่ได้ถึงกับจะขัดกันนะ แต่ว่า มันเหมือนกับอังคารเขาไม่ค่อยรู้ใจไงว่าพฤหัสเนี่ย เขาชอบทำอะไรตามหลักการตามกฎเกณฑ์แต่อังคารบอกชอบทำอะไรแบบด้นสดอะคิดเลยสดๆตลอดเวลา <laughs> มันก็เลยรู้สึกว่า ไม่ชอบใจกัน พฤหัสไม่ชอบที่อังคารน่ะเขาชอบทำอะไรตามอิสระส่วนอังคารก็ไม่ชอบที่พฤหัสบดีชอบไปบังคับควบคุมมากเกินไปชีวิตมันขาด รสชาติตรงนี้ แต่ที่หนักที่สุดก็คือ อังคารกับเสาร์ มักจะขัดแย้งกันรุนแรงและแบบแสดงออกต่างไม่ลงรอยกัน ถึงขนาดที่ว่าจะเลิกลาหย่าร้างกันเยอะนะ อังคารกับอาทิตย์เนี่ยจะเน้นทั้งอารมณ์ร้อนเข้าหากันเลิกไม่เลิกไม่รู้แต่อยู่ด้วยกันแบบ ปะทะคารมบางทีก็ลงไม้ลงมือกันพวกนี้ลักษณะทั้งหมดนะยันยกตัวอย่างเฉยๆ แก้ได้โดยการทำยันต์คู่รักมหาเศรษฐีส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์นะ ในฤกษ์ มหาเศรษฐีเนี่ยที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ย จะเป็นจังหวะที่ดีที่จะทำเพราะยันมหาเศรษฐีจะมีผลสามประการประการแรกเมื่อเอาชื่อสกุลเรากับคนรักลงมาเขียนยันเรียกทรัพย์รับโชคล้อมรอบแบบนี้แล้วก็ใส่กรอบทองสวยงามแบบนี้เลยนะพออาจารย์ทำให้ในฤกษ์ที่ดีแล้วส่งไปให้เราแล้วก็เวลาสวดมนต์ใช่ไหมเวลาตั้งวางบูชาที่เก็บเงินหรือหันหน้าออกนอกบ้านออกหน้าร้านเพื่อรับเงินรับทองแบบนี้ก็จะดีมากที่สุด อ่ะต่อมา พุธ พุธที่อยากจะพูดถึงก็คือ ถ้าน่าเสียดายอะนะ พุธ กับเสาร์เนี่ย เป็นวันที่ มักจะอยู่กันแบบอารมณ์ ค่อนข้างที่จะเครียด โดยเฉพาะถ้าคุยเรื่องเงินทองทองสังเกตดูนะหนึ่งคุยเรื่องเงินเงินทองทอง สองคุยเรื่องธุระปะปังเก่าๆที่เคยมีแล้วก็ ยังเคลียร์ไม่ได้จะทะเลาะกัน แต่ถ้าเกิดว่าสมัครสมานสามัคคีกันได้เนี่ยพุธกับเสาร์จะเป็นคู่ที่รวยมาก ยิ่งอยู่กันนานยิ่งมีสินทรัพย์ยิ่งมีกิจการยิ่งมีความมั่นคงทางด้านการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ไปพร้อมๆกันดังนั้นแก้ได้พุธกับเสาร์นะ เอาชื่อสกุลมาให้อาจารย์ทำ ทำได้ทุกวันแหละ แต่ยันมหาเศรษฐีที่ทำในฤกษ์มหาเศรษฐีนั้น เหมาะสมมากนะครั้งต่อไป เร็วๆนี้ ส่งตอนนี้ยังทัน กดที่โปรไฟล์แอดไลน์มา พูดถึงพระหัสบดีเมื่อกี้ พระหัสบดีถ้าอยู่กับอาทิตย์เนี่ย ถึงแม้ตามตำราท่านว่าเป็นคู่มิตรนะแต่มีข้อเท็จจริงบางอย่างที่ จะต้องรู้ระหว่างคู่รักพระหัสบดี กับอาทิตย์นะ พระหัสบดีเขามีความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวของเรานั้น ถูกต้องเพราะเราเรียนรู้มาเยอะ เราคิดมาเยอะคิดมาดีแล้ว อาทิตย์เขามีความคิดว่า ความต้องการของฉันต้องเป็นหนึ่งเสมอถูกผิดไม่รู้แต่ จะต้องตามใจฉันทำนองนี้ มันจึงกลายเป็นว่าหลายต่อหลายครั้งที่พระหัสบดีกับอาทิตย์จะขัดแย้งกันสูงเพราะต่างคนต่างเจ๋งต่างคนต่างแน่ไง พระหัสบดีถ้าจะมีปัญหาอีกวันหนึ่งก็คือ วันเสาร์ คู่ที่คนหนึ่งพระหัสบดีคนหนึ่งเสาร์นะ ต่างคนก็ต่าง เป็นคนแข็งๆทั้งคู่ เรื่องโรแมนติกนี่ ตัดไปก่อนได้เลยรู้สึกจะมีน้อยมากเพราะพระหัสบดีพอมาอยู่กับเสาร์เสร็จไม่รู้เป็นไงนะ มันมีความเครียดหรือคุยเรื่องอะไรนิดนึงอ่ะมันก็ตีเป็นความเครียดความไม่สุนทรีในหัวใจซะเยอะ มันก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่เลิกลาหย่าร้างกันเยอะ แก้ได้แก้ได้ใช้ชื่อสกุลส่งให้อาจารย์ทำยันคู่รักมหาเศรษฐีแบบนี้นะส่วนวันอื่นเดี๋ยวถามหลังไมค์ได้เพราะอาจารย์พยายามจะนึกถึงวันที่มีปัญหาเยอะๆศุกร์ วันศุกร์นะวันศุกร์นะ วันศุกร์จะมีปัญหาเยอะๆเลยอ่ะกับคนวันเสาร์ เพราะอะไรศุกร์กับเสาร์อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ตามโฉลกของดวงเนาะ มันมีโอกาสที่จะก่อหนี้สินได้เยอะแล้วคนเราอ่ะนึกภาพสิพวกเรานึกภาพเวลาเป็นหนี้ใช่ไหม ลำพังลำเป็นหนี้คนเดียวก็เครียดพออยู่แล้วใช่ไหม นี่เป็นหนี้ร่วมกันแล้วก็ มาถมกันอีกต่างคนต่างเป็นหนี้แล้วโอ้โหยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งหนี้ พอกพูนทำนองเนี้ย แต่อีกกรณีหนึ่งคือศุกร์กับเสาร์อยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้เป็นหนี้หรอกมีเงินทองดีแต่มันขาดไร้ความสุขแล้วก็มักจะทะเลาะทุกครั้ง ขัดแย้งทุกครั้งที่อะไรพูดถึงเรื่องเก่าเรื่องที่ผ่านมา วันเสาร์ มักจะมีปัญหาหนักๆเช่นเดียวกันนะ กับคนที่เกิดวันเสาร์เหมือนกัน เพราะว่ามันเกิดวันเสาร์เหมือนกันในบางทีก็ พูดง่ายๆถ้าเผลอใช่ไหม ต่างคนก็ต่างเอาด้านลบของแต่ละคนขึ้นมาพูดจนเป็นคนยึดติดคิดลบกันตลอดเวลารู้สึกอยากจะหนีห่างจากกันไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนอย่างไรปรึกษาหลังไมค์ได้แล้วก็เสริมดวงโชคลาภการเงินการทองโดยตรงโดยการเอาชื่อสกุลของเรากับคนรักส่งมาให้อาจารย์อาจารย์ทำยันมหาเศรษฐีในฤกษ์มหาเศรษฐี ที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดแล้วก็ส่งไปให้เราเมื่อได้รับแล้วเวลาสวดมนต์เวลาอธิษฐานจิตเอาตั้งไว้ที่หิ้งพระห้องพระนะติ้งไว้ที่บ้านหันออกไปนอกบ้านก็ได้นี่คือยันคู่รัก